ฮะ
ฮะ
เซ็นสัญญา
เซ็นสัญญา
พวกพี่ตกใจอะไรกันเหรอคะ
ที่พี่มาเพราะอยากสังสรรค์อยากเจอกันต่างหาก
หนังหน้าแบบนี้จะมากินฟรีตั้งแต่แรกแล้วล่ะสิ
ไม่ต้องกิน
นี่ป้า ถ้าจะมองแค่ผลประโยชน์อะไม่ต้องคุยกันหรอก
ถ้าไม่ซื้อหุ้นก็ออกไปเลยไป
Lovely Family TV
ค่ะค่ะได้ค่ะยังไงจะรีบหาคืนให้เร็วที่สุดนะคะ ค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ ฮัลโหล เออนะไม่หนีหรอก เดี๋ยวโอนให้วันละห้าบาทเดี๋ยวก็ครบเองแหละสองแสนแค่นี้นะ
ไงฟ้าไม่ได้เจอกันนานสบายดีนะ
สบายดีค่ะ พวกพี่ๆล่ะ สบายดีไหม
สบายดีจ้ะ
พี่ก็สบายดี
สบายดีเหมือนกัน
ไม่ได้เจอพวกพี่ๆนานเลยนะคะเนี่ย
นั่นสิเดี๋ยวนี้ดูโตเป็นสาวขึ้นเยอะเลยนะฟ้า
แหมพี่ออม ผ่านมาตั้งกี่ปีแล้ว ฟ้าก็ต้องโตขึ้นบ้างสิคะ
เออฟ้าแล้ววันนี้นัดพวกพี่มามีอะไรพิเศษหรือเปล่า
เออ ไม่มีอะไรพิเศษหรอกค่ะ มามานั่งกันดีกว่า ไปค่ะพี่ออม มาค่ะ
โห น่ากินทั้งนั้นเลย กำลังหิวเลยนะเนี่ย
หิวก็ทานเลยค่ะ ตามสบายเลยนะคะพี่ๆ เดี๋ยวมื้อนี้ฟ้าเลี้ยงเอง
ถ้างั้นพี่ไม่เกรงใจแล้วนะ
ตามสบายเลยค่ะ
สวัสดีจ้ะทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้านั่งนั่งลูก
คุณแม่คะ นี่รุ่นพี่ฟ้าเองค่ะ
จ้า แล้วนี่พวกหนูทำงานอะไรกันอยู่เหรอจ๊ะ
นั่นสิคะ ฟ้าก็ลืมถามเลย
ตอนนี้หนูทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ
ส่วนผม ก็เป็นพ่อค้าครับ
ผมเปิดโรงสีครับ
หูย ดีเลยค่ะ เหมาะเจาะเลย
มอเจาะอะไรเหรอฟ้า
ก็ที่พี่ๆมากันในวันนี้เพราะมาเซ็นสัญญาซื้อหุ้นบริษัทฟ้าไงคะ
ฮะ เซ็นสัญญา
เซ็นสัญญา
ใช่จ้ะแม่เตรียมเอกสารมาให้แล้วพวกหนูหนูรอเซ็นกันได้เลยจ้า ใครจะเอากี่เปอร์เซ็นต์ก็ตกลงกันนะ
นี่มันเรื่องอะไรกันคะ
ก็เรื่องหุ้นที่จะขายให้พวกหนูยังไงล่ะจ๊ะ
พวกพี่ตกใจอะไรกันเหรอคะ
เดี๋ยวนะ ที่ฟ้าชวนพวกพี่มาวันนี้ เพื่อที่จะมาขายหุ้นให้พวกพี่เหรอ
ใช่ค่ะ
ที่พวกพี่มาร่วมงานกันวันนี้ ก็เห็นว่าฟ้าชวนมาสังสรรค์ พวกพี่ไม่ได้จะมาร่วมธุรกิจอะไรนะฟ้า
นั่นน่ะสิ ทำไมฟ้าไม่บอกพวกพี่ตรงๆล่ะ
ใช่ ไม่งั้นพวกพี่ก็คงไม่มาหรอก
อะไรกัน นี่ฉันอุตส่าห์เสนอหนทางรวยให้แต่พวกเธอดันไม่เอา
ใช่ รู้ไหมคะ ว่าตอนนี้หุ้นของบริษัทฟ้าแพงมาก แต่ฟ้าก็อุตส่าห์เตรียมมาขายพวกพี่ เพราะเห็นว่าเป็นรุ่นพี่ที่เคารพกันมานาน
ฟ้า แต่พี่ไม่ได้อยากซื้อหุ้น ที่พี่มาเพราะอยากสังสรรค์ อยากเจอกันต่างหาก
หน่อยคิดไว้ไม่มีผิดนางหน้าแบบนี้จะมากินฟรีตั้งแต่แรกแล้วล่ะสิ
ไม่ต้องกิน
คนพวกนี้ไม่น่าเชิญมาให้เปลืองอาหารเลย
แต่น้องฟ้าไม่ได้บอกพวกเราตั้งแต่แรกนะคะ
ใช่ครับ
นี่พวกพี่จะหาว่าฟ้ามัดมือชกพวกพี่เหรอคะ
ก็หมายความว่าอย่างนั้นแหละฟ้า
พอพอพอ ไม่ต้องไปเสวนากับพวกมันแล้วลูกเพื่อนแบบนี้ถ้าไม่มีผลประโยชน์ให้เราก็อย่าไปคบ
นี่ป้า ถ้าจะมองแค่ผลประโยชน์อะไม่ต้องคุยกันหรอก
หืมไม่ต้องกินกันแล้ว ถ้าไม่ซื้อหุ้นก็ออกไปเลยไป
ใช่ มาทางไหนก็กรุณากลับไปทางนั้นเลย เชิญ
ฟ้า นี่ฟ้าเห็นค่าพวกเราแค่นั้นเองเหรอ
ใช่ ฟ้าไม่คบให้เสียเวลาหรอก คุณแม่ฟ้าสอนว่า น้ำพึ่งเรือ เสือพึ่งป่า แต่ถ้าพวกพี่ไม่มีปัญญาให้ฟ้าพึ่ง ฟ้าก็ไม่จำเป็นต้องคบ
ไป ออกไปได้แล้วอย่ามายุ่งกับลูกสาวฉันอีก รู้อย่างนี้ฉันน่าจะให้ลูกสาวฉันคบแต่คนรวยๆไม่กระจอกเหมือนพวกแก ถ้าพวกแกไม่ซื้อฉันจะไปหาขายให้คนอื่นต่อ
แล้วคุณจะไปขายให้ใครได้ครับ
<laughs> ฉันจะไปขายให้ใครก็ได้ มีคนอยากได้หุ้นบริษัทฉันตั้งเยอะตั้งแยะ
แต่หุ้นของพวกคุณมีมูลค่าไม่ถึง ห้าหมื่น บาท ถ้าพวกคุณคิดจะขายโก่งราคา คงไม่มีใครเขาซื้อหรอกครับ
นี่ นี่แกรู้ได้ยังไงอย่าทำมาสู่รู้ หุ้นของฉันราคาเป็นหลักล้านเด็กน้อยอย่างแกหุบปากไปซะ
ที่ผมรู้ ก็เพราะคุณพ่อผมบอก
พ่อแกเป็นใคร ชื่ออะไรฮะ
พ่อผมชื่อ ชื่อ
ชื่ออะไร
ชื่อ ท่านดอกเตอรดนัยครับ
ฮะ ท่านด็อกเตอร์ดนัย
ใครเหรอคะคุณแม่
เขาคือ
ใครเหรอคะคุณแม่
คือ คือ เจ้าหนี้ของแม่
หลังจากนี้ พวกคุณก็หาเงินมาชดใช้หนี้ให้ผมด้วยนะครับ เพราะผม จะไม่ประนอมหนี้ให้พวกคุณแล้ว
คุณแม่สวยแล้ว
ถ้าไม่จ่าย เดี๋ยวพวกคุณก็รู้ว่าจะเจอกับอะไร
พี่มิวอย่าโกรธฟ้าเลยนะคะฟ้าขอโทษค่ะ
ใช่ลูกป้าขอโทษนะยกโทษให้พวกเราด้วยนะลูกนะ
ตอนแรก ผมมางานนี้ก็ตั้งใจจะมาช่วยฟ้าอยู่แล้ว แต่ตอนนี้คงไม่ต้องแล้วแหละ เพราะเรา ไม่ได้เป็นเพื่อนกันอีกต่อไป
พี่มิวให้โอกาสพวกเราหน่อยนะ
ใช่ลูกใช่ช่วยยืดเวลาให้พวกเราเถอะนะพวกเราสำนึกผิดแล้วลูก
ไม่มีโอกาสสำหรับพวกคุณแล้วล่ะครับ ไปกันเถอะพวกเรา
พี่มิวเดี๋ยวก่อน คุณแม่
บริษัทฉันต้องถูกยึดแน่ๆเลย
ไม่น่าเลยอ่ะ
ว้าทำยังไงดี
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน